ระวังลื่นอันนี้ระวังลื่น นะครับตรงนี้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่หรอก อืม
ตรงนู้นน่ะลูก
อืมตรงนี้ไม่ลื่นเพราะมันเป็นบันไดอยู่แล้ว ทำไมต้นอันนี้เยอะจังเลย
เอาไปปลูกอยู่หอละ
พวกขิงพวกข่าไม่ใช่เลยนี่ ต้นใหญ่ขนาดนี้ นี่ ดูจากใบมันไง ดูจากใบมันไง มันเกิดอยู่บนเขามันก็เลยต้นใหญ่หรือเปล่า อ่าใช่ไหม
ต้นขนาดนี้หัวจะขนาดไหน
นั่น
ใช่ไหม
มันหัวอะไรล่ะ อ่าเยอะมากเลยเนอะ
เอาเยอะ
เป็นป่าเลยตรงนี้ มันต้นอะไร โอ้เห็ดจนเกิด ตรงนี้ไม่ติดนะตรงนี้ไม่ติด นะ นี่ก็สำรวจป่านะครับทุกคนวันนี้พาคลิปสำรวจป่าสำรวจเส้นทาง
คนมาเที่ยวแบบได้เที่ยวอยู่
มามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ นี่ นี่ ถือมาให้ได้ถือกลับเลย ไม่มีเวลากิน ได้เปิดไมค์ไหมนะ ทำไมมันไม่มีแสง
มาดูใหม่สิ
อ๋อมันไม่ชัด
ตาหายค่ะ
มองมันไม่เห็นแสงนะอ่าห้ามเดินออกเส้นทางระวังลื่น อืม โอ้โห ตรงนี้บอกเลย
ตรงเนี้ย
ตรงนี้บอกเลย ตรงนี้บอกเลย
ดีนะ เราจับลง
โอ้ย เจ็บหน้าอกแล้ว
ไหนอะ
ขออนุญาตถูมันเดินยากมันลื่น ต้องไปล้าง
เดี๋ยวจะเป็นงานตอนน้ำมาแล้วจะถอดลำบาก น้ำมาถึงว่า ถ้าเป็นเสานี่น่าจะเดินง่ายกว่า ถ้าเป็นเสา ต้นมันโยก
สแลกมา เฮ้ยกางเกงสแลก
ไม่ทันรู้ครับน้ำด้วย
จะเอาไม้ไป
ถ้าผมรู้ว่าไม่นี่ก็ใส่เกงวอร์มมาอยู่
อ๋อ ว่าอยู่นะเป็นเกียร์เข็มขัดเลย
รอง รองเท้าก็ไม่พร้อมไม่ได้
เออ รองเท้านี่จะได้ทิ้งเลยนะ ซักลำบากเลย
ไงได้ซักอยู่แล้วอย่างนี้ต้องซักอยู่ซักทุกวัน
มาฝึกงานหาลากมาลำบาก
อะไรที่ชอบ
ลง
เออ อ๋อป้ายเหมือนกันหมดไปเราออกหน้า ระวังรื่น นี่ ขวดน้ำขวดนึง แอบซุกซ่อนไว้เราต้องดูเลขกันนะ สองห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์ <laughs> เห็นอะไรเป็นเลขหมดเลยนะเนี่ย ที่เดินเดินมาก็มีขวดเดียวนี่แหละเล็ดลอดสายตามาได้ โอเค ตรงนี้ก็ ไม่เละนะครับแต่ว่าก็ เหนึบๆนิดนึง เดี๋ยวรอให้คนเดินวันแรก แน่นแน่นอนวันที่สิบหกไงก็แน่น วันที่สิบเจ็ดเดินสบาย อุ้ย อุ้ย ยินเสียงแล้วว่าอะไรตกมาน่ากลัวนะ หัวใจจะวาย นี่แต่เสียงควักควักควักมาอะไรอย่างเงี้ย
ไปมันแหลกไปไหนไม่รู้
เฮ้ยก็ตกใจไว้ก่อนแล้วอะไรหล่นมาก็หลบตัวจะได้หลบเนาะ อืม
ไปแรงเลยชนนกชนนา
อุ้ย กางเกงลาย โอเคทุกคนเป็นไทยแล้ว ไทยก็เป็นไทย อะไรดำดำคว่ำอยู่นะ เห็นไหม เดี๋ยวมองทางนี้
แล้ว
ไม่ต้องพูด
ไม่ใช่คนนี้
ฮะ
คนนี้ แมนเด็กแมน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคอยดูก่อน
แมน ใช่
เอ๊ะ มันเล็กขนาดนี้เหรอ
ใช่
เล็กขนาดนี้เชียว
มันมีอันนั้นด้วยไม่ใช่ไหม
ไป
ค่อยมาดู
เฮ้ยอะไรนี่
อุ้ย
มันขาวๆเมื่อกี้ตกใจหมดมันลายอะไร
แบบนี้เนี่ย
มันลายอะไรไม่รู้ตกใจจริงๆเมื่อกี้น่ะ อะไรขาวๆ
ยืนดีๆ
เป็นลายอะไรขาวๆน่ะ
เป็นลายลาของต้นไม้
เหรอ
เดินก็ถึงก็เดินแบบนี้น่ะเขาจะระวังโยนกว้างไปเอา
ใจหายใจคว่ำ จะชวนไปไหนละกล้อง หัวใจสบายอีกแล้ว ไหน รีบไปรีบไปอุ้ย ช่วงนี้ตกใจง่ายเลยนะช่วงนี้ คนดูก็น่าจะตกใจด้วย เราเหลืออะไรกินนะ เราไม่ซื้อใหม่
โอ้
โอ้ย
ที่ถิ่นเขา
อืม อืม ไม่เห็นรอยเท้าเลยเห็นขี้เลยล่ะนี่ซูมดูที่มีเลขอะไรหรือเปล่า นี่ โอเค เดี๋ยวให้อาซูมไปดูสะพานตรงนั้นหน่อย สะพาน อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเราก็กลับมาถึงทางเข้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาติดประตูเหล็กนะครับผมอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้วันเดือนนี้นะครับประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ ครับ